เล่าขานตำนานมู สนับสนุนการเล่าขานโดย
ธนาฟ้าประทานพรนะครับกับรายการเล่าขานตำนานมูนะครับวันนี้เราพากันมาที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามณวัดบางกุ้งนะครับซึ่งมีตำนาน unseen ที่รู้จักกันมาเนิ่นนานนะครับและมีตำนานที่ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ นี่ครับ โบสถ์ปรกโพซึ่งนะครับมีตำนานบอกว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับในสมัยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงโปรดเกล้าให้ทหารเรือกองทัพเรือมาตั้งค่ายนะครับเพื่อ ขับไล่ขับต่อสู้กับ อริราชศัตรูนะครับในปีพ.ศ. 2308 ซึ่งรวมแล้วทั้งหมด 260 ปีนะครับเดี๋ยวธนาจะพาคุณผู้ชมไปตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุดนี้จุด Unseen Thailand ก็คือ โบสถ์ปรกโพหรือจะไปที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับหรือจะเป็น รูปปั้นนักมวยรูปปั้นนักสู้ต่อสู้นะครับมีอิริยาบถครบเลยแล้วก็ศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์และศาล เจ้าจอมนะครับเดี๋ยวธนาจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะครับตามธนาปานะครับ
วัดบางกุ้งครับเป็นวัดโบราณตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองจากหลักฐานที่คงเหลืออยู่ประมาณว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายพ.ศ. 2250 ถึง 2300 แต่เดิมวัดบางกุ้งมี2วัดใกล้เคียงกันคือวัดบางกุ้งน้อยและวัดบางกุ้งใหญ่ผู้สร้างเป็นพี่น้องกันครับต่อมาวัดบางกุ้งน้อยได้รกร้างไปจึงได้รวบรวมเนื้อที่ของวัดบางกุ้ง2เข้าด้วยกันนะครับเป็นวัดเดียวคือวัดบางกุ้งใหญ่และชื่อวัดบางกุ้งในปัจจุบันนะครับวัดบางกุ้งครับเป็นวัดโบราณตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองจากหลักฐานที่คงเหลืออยู่ประมาณว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายพ.ศ.
1250 ถึง 2300 แต่เดิมวัดบางกุ้งมี 2 วัดใกล้เคียงกันคือ วัดบางกุ้งน้อย และวัดบางกุ้งใหญ่ ผู้สร้างเป็นพี่น้องกันครับ ต่อมาวัดบางกุ้งน้อยได้รกร้างไป จึงได้รวบรวมเนื้อที่ของวัดบางกุ้ง2เข้าด้วยกันนะครับเป็นวัดเดียวคือวัดบางกุ้งใหญ่ และชื่อวัดบางกุ้งในปัจจุบันนะครับ
ฟ้าประทานพรนะครับ พาคุณผู้ชมไปตามจุดต่างๆของวัดบางกุ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ปรกโพนะครับ หรือจะเป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ หรือจะมาที่ศาล เจ้านางนะครับ มาที่นี่นักรบนะครับ นักมวยแล้วก็จะไปที่ ศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ คุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าอยากจะมาไหว้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ Unseen Thailand ก็คือ โบสถ์ปรกโพนั่นเองนะครับ หรือจะมาสักการะนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากของเรานั่นเองนะครับ มาที่นี่วัดบางกุ้งอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปตำนานหมู่ที่ไหน อย่าลืมนะครับ วันนี้ธนาฟ้าประทานพร ขอขอบคุณเบื้องหน้าเบื้องหลังช่างกล้องโปรดิวเซอร์นะครับ แล้วก็พิธีกรร่วมนะครับ EP หน้าเจอกัน วันนี้ธนาฟ้าประทานพรลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เล่าขานตำนานมู